สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราชกิจจานุเบกษา ศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด พลตรีจำลองศรีเมือง และ สิบเอ็ด แกนนำพันธมิตร ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ ศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด พลตรีจำลองศรีเมือง พร้อมแกนนำพันธมิตร สิบเอ็ด ราย หลัง ทอท ยื่นฟ้องล้มละลาย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เรื่องคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด คดีหมายเลขแดงที่ ลจุดห้าห้าเก้าแปด ทับ สองห้าหกหก กองบังคับคดีล้มละลาย สาม ศาลล้มละลายกลาง กรมบังคับคดี กระทรวงยุติธรรม โดยมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ พลตรีจำลองศรีเมือง พร้อมแกนนำพันธมิตร รวม สิบเอ็ด คน มีรายละเอียดดังนี้ ด้วยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน โจทก์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลาง ขอให้ลูกหนี้ทั้ง สิบเอ็ด ล้มละลาย และศาลได้มีคำสั่งลงวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก ให้พิทักษ์ทรัพย์ของพลตรีจำลองศรีเมือง ลูกหนี้ที่หนึ่ง นายสนธิ ลิ้มทองกุล ลูกหนี้ที่สอง นายพิภพ ธงชัย ลูกหนี้ที่สาม นายสุริยะใส กตศิลา ลูกหนี้ที่สี่ นายสมศักดิ์ โกไสยสุข ลูกหนี้ที่ห้า นายชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ ลูกหนี้ที่หก นายอมรหรืออิฐหรืออมรเทพ หรือยัชยุทธหรืออมรศักดิ์ อมรรัตนานนท์หรือสิริโยธินภักดี หรืออิทธิประชา ลูกหนี้ที่เจ็ด นายสำราญรอดเพชร ลูกหนี้ที่แปด นายสิริชัย ไม้งาม ลูกหนี้ที่เก้า นางมาลีรัตน์หรือมาลีลักษณ์ แก้วกา ลูกหนี้ที่สิบ และนายเทิดภูมิไทย หรือเทิดภูมิใจดี ลูกหนี้ที่สิบเอ็ด เด็ดขาด ตามพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองสี่แปดสาม แล้ว ดังนั้นนับแต่วันที่ศาลได้มีคำสั่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แต่ผู้เดียวมีอำนาจจัดการเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้ตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองสี่แปดสาม และบุคคลผู้เป็นหนี้ลูกหนี้ หรือมีทรัพย์สินของลูกหนี้อยู่ในครอบครอง มีหน้าที่ต้องแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับหนี้หรือทรัพย์สินของลูกหนี้ให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบภายในหนึ่งเดือน นับแต่วันที่ทราบคำสั่งของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ตามมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองสี่แปดสาม ซึ่งผู้ใดมีหน้าที่ตามมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง แล้วไม่ปฏิบัติตาม มีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาท ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองสี่แปดสาม อันหนึ่งเจ้าหนี้ซึ่งจะขอรับชำระหนี้ในคดีนี้จะเป็นโจทก์หรือไม่ก็ตาม ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่ฝ่ายคำคู่ความ สำนักงานเลขานุการกรม กรมบังคับคดี หรือสำนักงานบังคับคดี ซึ่งลูกหนี้มีภูมิลำเนาอยู่ภายในกำหนดเวลา สอง เดือน นับแต่วันที่โฆษณาคำสั่งนี้ และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้กำหนดวันลงโฆษณาในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ